เป็นยังไงเมื่ออองเทร่เขา X กับ Venom เฮ้ย นี่มันเนื้อ Venom หรือเปล่าเนี่ย หรือว่ามันคือเนื้อน้องหมูเด้ง
อืม
พอดีเมื่อเช้าดูหนังเรื่อง Venom The Last Dance จบก็เข้าเซเว่นก็ไปเจอตัวนี้ครับ เป็นหมูแผ่นสีดำ อองเทร่ X Venom ประเด็นเลยคือเป็นตัว Limited Edition ด้วยก็เลยจัดมาลองกันเลยครับ
จริงๆ ตัวซองเนี่ยเขามีให้เลือกสะสมถึง สาม ลายนะฮะ แต่ว่าแถวบ้านเนี่ยเจออยู่ลายเดียว นึกไม่ออกเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง หมูแผ่นเขาเป็นสีดำด้วย ปกติจะเป็นสีน้ำตาลนะแล้ววันนี้เขาใส่ Secret Ingredient รวมร่างความมัน ด้วยรสพริก chilli แล้วก็ช็อกโกแลตที่ Venom ชอบกิน รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยครับ
อืม
เฮ้ยหอมช็อกโกแลตแล้วก็มีความเผ็ดของพริกเฮ้ยมันเข้ากันนะ
อืม อืมไม่น่าเชื่อเลยอะอร่อยอ่ะ
อืม แปลกมาก หมูแผ่นที่มีรสชาติของช็อกโกแลตแล้วก็พริก และหนึ่งซองพลังงานแค่ หกสิบ แคล แถมโปรตีนสูงอีกด้วยนะครับ ได้ หก กรัม ใครอยากลองสามารถไปหาซื้อกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านได้เลยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมไปดู Venom The Last Dance มหาศึกอสูรอหังการกันด้วยนะครับฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์บอกเลยว่าสนุกมาก